เรียกว่าห่างจากภาคที่แล้วไปเกือบ 10 ปีทีเดียวนะคะสำหรับการมารับบทเป็น Bridget Jones ค่ะของ Renee Zellweger ในภาพยนตร์เรื่อง Bridget Jones Mad About the Boy ค่ะที่เพิ่งเปิดตัวในกรุงลอนดอนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะเล่าถึงชีวิต single mom ของ Bridget Jones ค่ะที่ต้องเลี้ยงลูกสองคนหลังการจากไปของคนรักนะคะขณะเดียวกันก็มีหนุ่มๆรุ่นน้องเข้ามาติดพันจากแอปหาคู่ซึ่งเรื่องราวส่วนหนึ่งเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากชีวิตจริงของเฮเลนฟิลดิงค่ะนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ซึ่งสูญเสียอดีตสามีไปเพราะมะเร็งในปี 2016 ค่ะ โดยรายงานข่าวจากทางผู้เขียนนะคะระบุว่า Bridget Jones ภาค 4 จะเป็นตอนสุดท้ายของนวนิยายและภาพยนตร์ชุดนี้แล้ว ด้านนักแสดงที่อยู่กับบทนี้มาเกือบ 20 ปีนะคะอย่าง Renee Zellweger บอกว่าเธอยังอยู่ในโหมดยังทำใจไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าสำหรับเธอเนี่ย Bridget Jones คือตัวละครที่เป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันดีพอรู้ว่าจะไม่มีการสร้างภาคต่ออีกแล้วก็ใจหายนะคะสำหรับเธอเรื่องราวของ Bridget Jones มีความสวยงามในฐานะประสบการณ์ของผู้หญิงที่ผ่านทั้งความสูญเสียและความเศร้าจนสามารถค้นพบกับความสุขได้ในที่สุดค่ะ